ขอประชาสัมพันธ์นะคะน้องๆที่เดินลัดช่องวิ่งนะคะ ขออย่าลัดนะคะเดี๋ยวเราจะวิ่งรอบสนามนะคะเดี๋ยวเราจะมีนักกีฬาเราจะชน นะคะ ขอความกรุณานะคะอย่าวิ่งตัดลู่นะคะอย่าวิ่งตัดเข้ามาข้างในนะคะตอนนี้เราจะทำการแข่งขัน200 เมตร1รอบสนามค่ะ
โอ้โหตอนนี้กองเชียร์ของแต่ละโรงเรียนนะครับโอ้โห ใส่กันมันเยอะเลยครับ
ละลานตาไปหมดสีเหมือนกันไปหมด
โรงเรียนบ้านโป่งยอมแพ้ยังลูกโรงเรียนบ้านโป่ง โรงเรียนบ้านโป่งไหวไหม โอ้ยไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวไหวไหม ครับตอนนี้แดนเซอร์ขอพักก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว ระวัง ปล่อยตัวมาแล้วครับรุ่นนี้โอ้โห บ้านไร่ บ้านไร่เกาะหลวงบ้านโป่งครับเรียงลำดับไปแล้วบ้านไร่ยังฉิวอยู่บ้านไร่ยังวิ่งฉิวอยู่และแล้วก็ บ้านไร่นะครับเกาะหลวงและ ระวัง ปล่อยตัวมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วตอนนี้บ้านโป่งบ้านโป่งเกาะหลวงทีวีแรงมาแล้วครับบ้านโป่งเกาะหลวงทีวีบ้านโป่งยังนำเลี้ยวไปอยู่บ้านโป่งถึงไหมถึงไหมโอ้โห ไม่มีพลาดเลยครับม้วนเดียวจบ ตั้งแต่ออกตัวยัน เข้าเส้นชัยครับบ้านโป่ง
ต่อไปนะคะจะเป็น10 ปีหญิงนะคะช่องวิ่งที่1นะคะสันติสุข2เกาะหลวง3บ้านโป่ง4บ้านไร่5โป่งทุ่งและ6ชุมชนดอย
ว้าว ปล่อยตัวมาแล้วครับผู้หญิงนี่จะดูโอ้โห โอ้โห บ้านไร่ครับ ตัวนี้ฝีเท้าจัดมากครับวิ่งได้สวยมาก การระยะก้าวเท้าจะสวยมากครับบ้านไร่คนนี้แล้วก็ บ้านไร่นะครับไปแล้วฝีเท้าใกล้เคียงกันมากครับฝีเท้าใกล้เคียงกันมากโอ้โหแต่ว่า สันติสุขนำมาแล้วสันติสุขตามด้วย สันติสุขนะบ้านโป่งแล้วก็โป่ง
3แม่บวน4ปงทุ่ง5เกาะหลวงและ6ชุมชนบ้านดอยเต่าค่ะ
วันนี้นักกีฬาเราจะสวยเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเดินขบวนมาด้วยนะครับ หลวง ไปแล้วปล่อยตัวไปแล้วครับตอนนี้โอ้โหแยกยังออกไม่ได้บ้านโป่งครับบ้านโป่งเกาะหลวงโอ้โหเบียดกันอยู่สองโรงเรียนครับบ้านโป่งกับเกาะหลวงบ้านโป่งบ้านโป่งยังนำอยู่เกาะหลวงตามมาแล้วก็บ้านโป่งทุ่งนะครับพูดไม่หมดครับบ้านโป่งทุ่งเห็นคือ
สันติสุขหรือเปล่า
สันติสุขครับสันติสุขบี้มากับฉิมบีมาแล้วครับทางตรงนี้มาแล้วครับฉิมบีมาสู่ทางตรงแล้วก็โอ้โหไปต่อแล้วฉิมบีฉิมบีฉิมบีสันติสุข
สันติสำราญค่ะสินสำราญ
ฉิมบี อ๋อฉิมโอ้โห ดูนักเรียน นะครับผู้ปกครองอย่าเดินลัดลู่นะครับขอความกรุณาด้วยนะครับอย่าเดินลัดลู่นะครับนักกีฬาครับ นักเรียนอย่าวิ่งลัดลู่นะครับ ปล่อยตัวมาแล้วครับปล่อยตัวมาแล้วตอนนี้ยังดูไม่ออกครับยังดูไม่ออกว่าใครจะ นำนะครับเอาละครับตอนนี้
โอ้
ไม้แรกส่งไม้มาแล้วครับไม้แรกส่งไม้มาแล้วส่งไม้มาแล้วไม้ที่สองส่งต่อใครส่งก่อนครับ
ย หมาย 3รู้สึกว่าจะเป็น
เกาะหลวงครับโอ้โห ใช่ไหมครับ
มาแล้วค่ะโค้งมาแล้ว
มา แล้วครับแม่บัวครับ
เร็วเร็วเร็ว
แม่บัวแม่บัวแม่ตูบ
เร็
แม่ชิมวีแม่บัวแม่ตูบชิมวี
ว
แม่บัวแม่ตูบชิมวีและเกาะหลวง ไปแล้วครับทีเดียวลากทีเดียวแล้วก็หายไป โอ้โหตอนนี้ บ้านไร่ส่งไม้ก่อนตามมาด้วยบ้านโป่งครับบ้านโป่งส่งแล้วบ้านโป่งส่งแล้วบ้านไร่ส่งแล้วเอาละครับมาถึงมาสุดท้ายบ้านโป่งโอ้โหบ้านโป่งนำริ้วเลยครับตอนนี้บ้านโป่งนำริ้วแล้วบ้านโป่งส่งไม้สุดท้ายไปแล้วนะครับโอ้บ้านโป่งส่งไม้สุดท้ายไปแล้วตามมาด้วยบ้านไร่บ้านไร่จี้ไปติดบ้านไร่จี้ไปติด บ้านไร่บ้านที่สำราญโอ้โหที่สามนี่ยังที่สามนี่ยัง แล้วครับยังแล้วบ้านที่สำราญไปแล้ว โอ้โห บ้านโป่งมาดีจริงครับพอนั่งยิ้มกิ่มเลยโอ้โหไม่ต้องได้ลุ้นนะวิ่งทีเดียวทะลุปอด
เมืองซาตองกา
เอาละครับตอนนี้ปล่อยตัวไปแล้วนะครับปล่อยตัวไม้ที่หนึ่งไปแล้ว ไม้ที่หนึ่ง ส่งต่อไปไม้ที่สองตอนนี้ โอ้โห มาได้ส่งไม้ที่สามต่อครับตามมาด้วยแม่ตูบชิมมีไม้ที่สี่ไม้สุดท้ายขยับรอแล้วตอนนี้ไปส่งก่อนบ้านไร่ส่งไปก่อนแล้วตามด้วยแม่ตูบและชิมมีมาไล่แม่ตูบชิมมีบ้านเกาะหลวงมาไล่ไปแล้ว แม่ตูบตามไปและชิมพีเกาะหลวงชุมชนสุดท้ายแม่บวน แล้วไม้ที่สาม บ้านไร่นำมาโอ้โหบ้านไร่นี่ต้องยอมจริงครับดูไม้ที่สี่ไม้ที่สี่เก้าสวยๆตามมาด้วยเกาะหลวงชุมชน แม่ตูบโป่งทุ่งและเงี้ยวสูงตามไปนะโอ้โห แบบนี้เขาเรียกม้วนเดียวจบครับนำตั้งแต่ไม้แรกยันไม้สี่ นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าม้วนเดียวจบ ซ้อมมาดีมากครับบ้านไร่สำหรับกรีฑา ที่น่าสน
ต่อไปจะเป็นการวิ่งนะคะ4 คูณ 50 เมตร 10 ปีชาย ช่องวิ่งที่ 1 แม่ตูบช่องวิ่งที่ 2 บ้านโป่ง 3 บ้านเกาะหลวง 4 ชิมพลี 5 บ้านถิ่นสำราญและ 6 บ้านแม่บวนค่ะ4 คูณ 50 เมตร 10 ปีชายค่ะ
โรงเรียนชุมชนบ้านดอยเต่านะครับส่งตัวนักกีฬา4 คน 100 เมตร 8 ปีหญิงด้วยนะครับ
ช่องวิ่งที่ 1 นะคะ บ้านแม่ตูบ 2 บ้านโปง 3 เกาะหลวง 4 ฉิมพลี 5 บ้านถิ่นสำราญและ 6 บ้านแม่บวนนะคะ
นี่คือสนามกีฬาอบต. ปงทุ่งนะคะ
4 คูณ 50 เมตร 10 ปีชายค่ะ
ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ10 ปีชาย4 คูณ 50 เมตร มาดูไม้ที่หนึ่งไม้ที่หนึ่งยังดูไม่ออกครับส่งไม้พร้อมๆกันมาดูส่งไม้ที่สองครับไม้ที่สามใครดึงก่อนไม้ที่สามมาแล้วครับมาแล้ว เกาะหลวงมาก่อนเลยครับเกาะหลวงมาก่อนเกาะหลวงเกาะหลวงเกาะหลวงไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โห เกาะหลวง <laughs> ลอยลำลิ้วเลยครับเกาะหลวงครับ แล้วที่สองก็คือ
ค่ะขณะนี้นะคะเป็นรายการที่ 23 แล้วนะคะ
ปล่อยตัวมาแล้วครับปล่อยตัวมาแล้ว ที่เห็นเลี้ยวๆอยู่นะครับชุมชนส่งอ้าว ชุมชนส่งก่อนนะครับ หมายที่สามหมายที่สามหมายที่สามใครถึงก่อนชุมชนถึงก่อนชุมชนตามมาด้วยแม่ตูบ
เกาะหลวง
เกาะหลวงเอาแล้วครับเข้าสู่ทางตรงครับเข้าสู่ทางตรงแล้วเข้าสู่ทางตรงแล้ว แม่ตูบพอนะเกาะหลวงแม่ตูบชุมชน เกาะหลวงแม่ตูบแม่ตูบชุมชนโป่งทุ่ง เอาแล้วครับต้องตัดสินกันที่สามแล้วครับตอนนี้
เกาะหลวง เกาะหลวง แม่ตูบแล้วก็ชุม
ชุมชน
ค่ะ
โอ้โห ตามไม่ทันโพงทุ่งนะครับตามมาด้วยชุมชนนะครับ
เกาะหลวง
เกาะหลวงฉิมพีแม่ปวนและ
แม่ แม่ตูบค่ะ
แม่ตูบนะครับ
4 คูณ 100 เมตร8 ปีชายค่ะ
ตอนนี้รายการวิ่งของเรานะครับ ก็เหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วนะครับอากาศเป็นใจครับตอนนี้แดดไม่ร้อนครับ เอาแล้วแดดมันไม่ร้อนแล้วครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ มาแล้วครับกองเชียร์บ้านโป่งออกมาแดนแล้วครับโอ้โห ไม่มียอมครับ ชุมชนดอยเต่าครับ คุณครูบอกว่าซ้อมเชียร์อย่างเดียวกีฬาไม่เอาครับ น่ากีฬาไม่เน้นเน้นกองเชียร์
ทั้งหลาย ไม่เลี้ยงเบส <laughs> ไม่เลี้ยงเบสว่าไง
การให้คะแนนนะคะเราก็ต้องมีการให้แบบเชียร์สม่ำเสมอนะคะ
3 ได้ 4 ปงทุ่ง 5 6 เกาะหลวง ไปเลยลูกจ๋า
4 คูณ 100 เมตรชายนะคะ1ปงทุ่ง 2ชุมชนดอยเต่า3เกาะหลวง4ฉิมพลี5แม่บวน6แม่ตูบค่ะ
ปล่อยตัวมาแล้วครับ4 คูณ 100อายุไม่เกิน8 ปีนะโอ้โหตอนนี้ยังดูไม่ออกครับตอนนี้ยังดูไม่ออกหมายแรกหมายแรกใครส่งก่อนหมายแรกใครส่งก่อน หมายแรกใครถึงก่อนครับ หมายแรกชุมชนถึงก่อนครับโอ้โหแต่ว่าใกล้เคียงกันมากแต่ว่าใกล้เคียงกันมาก ไปแล้วครับ มาดูต่อหมายที่สองใครจะส่งก่อน หมายที่สองหมายที่สอง หมายที่สอง หมายที่สองใครจะส่งก่อนยังมองไม่ออกเหมือนกันครับมองไม่เห็นครับไม่ใช่มองไม่ออก ไปแล้วครับ ไปแล้วตอนนี้หมายที่สาม ยังเบียดกันอยู่ครับยังเบียดกันอยู่ยังกินกันไม่ลงครับ ยังกินกันไม่ลง เอาละครับตอนนี้หมายที่สี่เตรียมพร้อมแล้วหมายที่สี่หมายที่สี่ส่งพร้อมกันแล้วโอ้โห ไปแล้วหมายที่สี่ส่งมาพร้อมกันแล้วแม่ตูบแม่ตูบแม่ตูบว่าไง โอ้เอาแล้วครับเบียดกันมาก ที่หนึ่งกับที่สองเอาแล้วครับโอ้ทีมีแซงไปแล้วทีมีแซงก็หลวงได้ครับ แล้วก็เข้าเส้นชัยไปนะครับ
แม่เหมือนจะเป็นแม่บุกแม่ตู
แม่บัว
แม่ตู
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
ลิ้นพันกันหมดครับตอนนี้
ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก
โอ้โห
4 คูณ 100 เมตรชายผ่านไปแล้วนะคะต่อไป4คูณ100
Subscribe ทุกกำลังใจค่ะ
เมตรหญิงช่องวิ่งที่1สันติสุข2ฉิมพลี3แม่ตูบ4ปงทุ่ง5เกาะหลวง6ชุมชนบ้านดอยเต่าค่ะ
เดี๋ยวขออีกช็อตหนึ่ง
ปล่อยตัวมาครับ8 ปีหญิง4 คูณ 100โอ้โห วิ่งกันแบบบ้าตั้งเลยครับ
นักกีฬาสวยงามเหลือเกินนะคะ
มาแล้วชุมชน โอ้ชุมชนมาแล้ว เกาะหลวงส่งไม้ก่อนครับเกาะหลวงส่งไม้ก่อนชุมชนส่งไม้ตามมา แม่บัววิ่งตามมาติดตามด้วยมาแม่ตูครับฉิมพลีแล้วเลี้ยงลำดับมาเลยครับ เกาะหลวงนะครับชุมชน แม่บัวแม่ตูบและฉิมพลี ตามมาด้วยสันติสุขครับ ตอนนี้ ไปแล้วครับไปแล้วไม้ที่สองรับไปแล้ว เอาครับตอนนี้กำลังบี้กันอยู่ครับกำลังบี้กันอยู่ เอาครับชุมชนแซงมาแล้วใครจะส่งไม้ก่อนไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายใครถึงก่อนโอ้โหเกาะหลวงกับชุมชนครับพร้อมกันเลยครับตามมาด้วย เอาแล้วครับเกาะหลวงวิ่งลอยมาเลยครับน้องเวียงขวัญของชุมชนก็วิ่งตามไปติดติดตามไปติดติดโปมรุ่งครับโปมรุ่งไปที่อันดับสามฉิมพีและแม่บุญก็ตามกันไป นะครับไม่พลิกความคาดหมายครับเกาะหลวงชุมชน เอาแล้วก็เข้าเส้นชัย ไปแล้วครับสันติสุข มีน้อยครับมีน้อยแต่ไม่ด้อยคุณภาพครับ2ครับ3 2 3 4ครับ2 3 4 2 3 4บ้านไร่บ้านไร่ที่สำราญบ้านโปมาครับเอาละเอาแล้วมาที่3ที่3โอ้โห ถิ่นสำราญไม่ทันนะครับนิดเดียวครับโอ้โหปลายจมูกเลยครับ
ค่ะ4 คูณ 100 เมตร10 ปีชายผ่านไปแล้ว
ปล่อยตัวมาแล้วครับรุ่นอายุไม่เกิน10 ปีหญิง4 คูณ 100รุ่นอายุไม่เกิน10 ปีหญิงรายการ4 คูณ 100ครับมาดูครับหมายแรก หมายแรก หมายแรกใครส่งก่อนครับยังครับยัง เกาะหลวงมาส่งก่อนตามมาด้วยแม่ตูบครับเกาะหลวงน้องอย่าวิ่งลัดลูกอย่าวิ่งลัดลูกนะครับส่งไม้เสร็จยืนในลูกตัวเอง เกาะหลวงแม่ตูโปงทุ่งบ้านไร่ฉิมพลี ครับตอนนี้ไม้ที่สองฉิมพลีกำลังจะแซงบ้านไร่ครับ บ้านไร่ส่งไม้ไปแล้วฉิมพลีไม้เอาแล้วครับตอนนี้เกาะหลวงนำลิ้วครับตามมาด้วยแม่ตู เกาะหลวงนำลิ้วตามมาด้วยแม่ตูบ้านไร่โอ้โหบ้านไร่บี้ขึ้นมาแล้วบ้านไร่บี้มาแล้วบ้านไร่บ้านไร่ทันไหมจะไล่ทันไหมเกาะหลวงส่งไม้สุดท้าย เอาแล้วครับมาแล้วครับตัวนี้นะครับติดตามครับอันนี้นะครับดูครับเบียดมาแล้วครับโอ้โห มาไล่ไปแล้วโอ้โห ให้ดูนะครับจับตามไม้นี้นะครับโอ้โห บ้านไล่ไม้สุดท้ายนะครับสุดยอดเลยครับวิ่งครับ โอ้โห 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 โอ้ยพอสมจิตไม่อยู่ครับ ถ้าอยู่นี่มีเฮครับ โอ้โห รับไม้เป็นหมายที่หนึ่งนะครับ หมายที่หนึ่ง
โอ้ยมาเตอะ
หมายที่หนึ่งเอาแล้วครับตอนนี้ ส่งแล้วครับตอนนี้ส่งมาแล้วหมายที่หนึ่ง หมายที่หนึ่งส่งมาแล้วยังขับเคี่ยวกันอยู่นะบ้านถิ่นสำราญ บ้านถิ่นสำราญ บ้านหินสำราญนะครับแม่บวนแม่บวนส่งก่อนแล้ว ตามมาด้วยเอาละครับเกาะหลวงไม้ที่สามเกาะหลวงไม้ที่สามเก้ายาวๆเอาแล้วครับตอนนี้ นำมาแล้วครับ ตามมาติดๆครับแม่บัวส่งมาแล้วแม่บัวส่งมาแล้วเกาะหลวงส่งตามมาเอาแล้วครับ1 กับ 2เอาแล้วครับทางตรงทางตรงระยะ50 เมตรสุดท้าย50 เมตรสุดท้าย แม่บัวเกาะหลวงแม่บัวเกาะหลวงที่3กับที่4ชิมมี่กับ เอาแล้วชิมมี่ที่สำราญว่าไงชิมมี่กับที่สำราญโอ้โห อันดับ3ใครไม่รู้แล้วครับชิมมี่ถิ่นสำราญใกล้เคียงกันมากครับ โอ้โห ปล่อยตัวมาแล้วครับตอนนี้ ปล่อยตัวมาแล้วครับ ความเร็วยังสม่ำเสมอครับ ความเร็วยังสม่ำเสมอ100 เมตร100 เมตรไม้แรกไม้แรกไม้แรกใครส่งก่อนครับ มาแล้วครับมาแล้วไม้แรกโอ้โหยัง แยกไม่ออกครับเอาแล้วครับ เอาแล้วไม้แรกยังแยกไม่ออกแต่ว่าที่เห็นคือเกาะหลวงครับเกาะหลวงไล่เก็บไปทีละคนครับเกาะหลวงไล่เก็บไปทีละคน ส่งไม้ไปแล้วส่งไม้ไปแล้วไม้ที่สามไม้ที่สามเกาะหลวงนำไปแล้วครับ เกาะหลวงตามมาด้วยแม่บวนครับตามมาด้วยแม่บวนบ้านโป่ง เอาแล้วแม่บวนตามมาติดๆแม่บวนตามมาติดๆส่งไม้ใกล้กันนะครับโอ้โหเอาแล้วครับไม้นี้เอาแล้วครับ เกาะหลวงครับเกาะหลวงแม่บัวครับ เกาะหลวงแม่บัวว่าไงบ้านโป่งโป่งรุ่งตามมาแล้วเกาะหลวงแม่บัวโป่งรุ่งบ้านโป่งชิมมีและแม่ตุบแล้วก็เป็นของเกาะหลวงไปนะโอ้โห อันดับสองจะเป็นของใคร เอาละโป่งรุ่งโป่งรุ่งเจ้ายาวๆเก็บได้ไหมโป่งรุ่งจะเก็บได้ไหมแม่ตุบไม่ยอมแม่ตุบไม่ยอมแม่ตุบแซงแล้วโป่งรุ่งโป่งรุ่งโป่งรุ่งเจ้ายาวๆเอาแล้วโป่งรุ่งไปแล้วแม่ตุบและชุมชนครับปรบมือให้นักกีฬาด้วยครับโอ้โห
อ๋อม้วนเดียว
สุดยอดมากเลยครับโอ้โห
200 เมตรม้วนเดียว
เบียดกันติดๆครับแต่ว่าผาจุกกินเรียบครับ อ้าวผอ.บอกว่าจะไปปิดร้านหมูกระทะครับเย็นตัวไปแล้วครับปล่อยตัวไปแล้วตอนนี้ยังดูไม่ออกนะตอนนี้ยังดูไม่ออกนะครับ อ้าวครับตอนนี้ยังดูไม่ออก แต่ว่าเริ่มเก็บกันไปทีละคนสองคนแล้วครับ โรงเรียนบ้านโป่งทุ่งมาก่อนแล้วนะครับโรงเรียนบ้านโป่งทุ่งเข้าโค้งแรกโค้งสองเข้าสู่ทางตรงเป็นคนแรกครับโรงเรียนบ้านโป่งทุ่งมาเป็นคนแรก ตามมาด้วยบ้านดินสำราญบ้านดินสำราญผาจุก เกาะหลวงครับตามกันไปติดๆครับส่งไม้ไปแล้วครับ ตอนนี้โป่งทุ่ง โป่งทุ่ง โป่งทุ่งไปแล้วตามมาด้วยเกาะหลวงครับผาจุกแล้วถิ่นสำราญแม่ตูบชุมชนดอยเต่าครับตอนนี้เอาละครับก้าวยาวๆไว้ลูกก้าวยาวๆไว้ ก้าวยาวๆไว้หายใจลึกๆครับหายใจลึกๆหายใจลึกๆครับหายใจลึกๆก้าวยาวๆไว้ให้ถึงเพื่อน ก้าวยาวๆไว้นะครับเอาแล้วตอนนี้ชุมชนตามเก็บแล้วครับชุมชนตามเก็บมาแล้ว เอาแล้วตอนนี้ชุมชนตามเก็บมาแล้วถึงไหมชุมชนแข็งใจลูกแข็งใจแข็งใจให้ถึงเพื่อนแข็งใจให้ถึงเพื่อนส่งไว้ให้เพื่อนไปแล้วเอาแล้วตอนนี้วิ่งกันที่หนึ่งกับที่สองครับระหว่าง โป่งทุ่งกับเกาะหลวงเอาแล้วครับโป่งทุ่งเกาะหลวงที่สามนี่ ที่สามในการวิ่งกันระหว่างแม่ตูบกับชุมชนนะครับโอ้โห เกาะหลวงยังทิ้งห่างมา เกาะหลวงยังทิ้งห่างมานะครับเกาะหลวงยังทิ้งห่างมาโอ้โห เกาะหลวงเกาะหลวงส่งไม้ไปแล้วครับโป่งทุ่งโป่งทุ่งอึดใจเดียวลูกโป่งทุ่งอึดใจเดียวส่งไม้ต่อนะครับแม่ตูบครับแม่ตูบไม้ที่สามแม่ตูบส่งไม้ไปแล้วถึงไม้ไปแล้วเอาแล้วครับ ชุมชนชุมชนน้องวิ่งลูกในสุดลูกวิ่งลูกในสุดไม่ใช่วิ่งลูกตัวเอง วิ่งลูกในสุด
ตัดเข้าในเลย
ตัดเข้าในลูกตัดเข้าในตัดลูกแรกไปวิ่งอย่างลูกนอกปุ๊บ
ไม่ต่อลูก
เอาแล้วครับเกาะหลวงครับโป่งทุ่งแม่ตูบนะครับ
นำ
เกาะหลวงโป่งทุ่งแม่ตูบไม่น่าจะพลิกแล้วครับ ไม่น่าจะพลิกแล้วมาดูอันดับที่สี่ครับอันดับที่สี่ชุมชนนะผาจุก ถิ่นสำราญครับเอาแล้วครับผาจุกจี้มาติดๆครับผาจุกตามมาติดๆถิ่นสำราญใกล้เข้ามาแล้วผาจุกผาจุกไหวไหมชุมชนชุมชนโดนจี้มาแล้วเอาแล้วถิ่นสำราญจะแซงถิ่นสำราญจะแซงผาจุกแล้วไหวไหมไหวไหมไม่ไหวครับตามนั้นไป เอาครับปรบมือให้นักกีฬาทุกทีมนะครับขอบคุณมากครับโอ้โห
เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ30 รายการ นะคะ30 รายการ การแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศนะคะดอยเต่าเกมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรา